สวัสดีครับเราอยู่กับอาจารย์นะครับผมทางฝั่งในช่องของ RB Channel เหมือนเดิมนะครับผมก็แน่นอนครับฟุตบอลทางฝั่งของสโมสรกลับมานะครับหลังจากที่เราพักเบรกทีมชาติไปนะครับอาจารย์ก็ไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับผมแต่เมื่อวานนะครับผมก็ไลฟ์สดทางฝั่งของหน้าเพจ Facebook 3 คู่นะครับผมต้องบอกว่ากินเต็มรับเงินรับทรัพย์กันแบบเต็มเต็มทุกคู่เลยนะครับเดี๋ยวเราไปลงลึกวันนี้ฟุตบอลวันนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับผมคนที่เข้ามาแล้วฝากนะครับผมกด subscribe กดติดตามนะครับเราต้องบอกว่าวันนี้ ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับเป็นศึกแดงเดือดนะครับผมห้ามพลาดนะเป็นศึกแดงเดือดนะครับผมใครที่ฟังจนาติดตามช่องนี้นะครับผมจะรู้ดีว่าเราแม่นยังไงนะครับไปสรุปผลเมื่อวานกันบ้างนะครับเมื่อวานจนาให้อะไรบ้างไปฟังแบบพร้อมกันครับนะครับก่อนจะไปกว่าฟุตบอลวันนี้อาจารย์ก็จะมาสรุปผลก่อนว่าเฮ้ยเมื่อวานอาจารย์ให้บอลผลเป็นยังไงบ้างนะครับก็จะมาสรุปทุกวันนะครับให้เห็นว่าถ้าเข้าก็คือเข้าถ้าพลาดก็คือพลาดฟุตบอลไม่มี 100% นะครับผมนั่นแหละทำไมคนติดตามอาจารย์ถึงเกือบ 10,000 คนนะครับไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มนะครับผมหรือว่าทางฝั่งของในไลน์แอดนะครับผมอ่ะนะครับวันนี้ก็เมื่อวานนะครับเดี๋ยวขออนุญาตสักครู่นะเมื่อวานเป็นไงบ้าง นะครับเมื่อวานนะครับเราให้ไป 3 คู่เลยนะครับคู่แรกนะครับเราไปทางฝั่งของต่อเชลซีนะครับผมในราคาเปล่าๆนะครับก็รับเงินรับทรัพย์ตั้งแต่หัววันเลยนะครับอาจารย์กล่าวข้างต้นเลยครับผมว่าฟอร์เรสนะครับตอนนี้นะครับผมทางฝั่งของนะครับอังเก้ไม่ไหวจริงๆนะครับผมฟอร์มการเล่นไม่กระเตื้องเลยนะครับและอังเก้ตอนนี้ณสถานการณ์วันนี้โดนไล่ออกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับคู่ที่2นะครับเราไปในคิวของทางฝั่งของสกอร์สูงคริสตัลพาเลซเจอกับบอร์นมัธนะครับผมก็จบสกอร์สูงแบบขาดลอยเลยคือ 3-3 นะครับส่วนคู่ที่ 3จำได้ไหมอาจารย์จำนะอาจารย์จำทุกครั้งว่าเบอร์ลี่นะครับต้องเล่นที่เทิร์ฟมัวเท่านั้นนะครับชนะทางฝั่งทีมที่ขึ้นชั้นมาด้วยกันอย่างลีดยูไนเต็ดนะครับยูงทองไป2-0เมื่อวาน3คู่รับเงินรับทรัพย์นะครับกินเต็มกันไปแบบจวดๆนะครับวันนี้3คู่เหมือนเดิมนะครับผมคนที่เข้ามาฟังอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับอาจารย์มาวิเคราะห์ไลฟ์สดฟุตบอลแบบนี้นะครับผมพูดเลยว่าถ้าเป็นบอลสโมสรจะเกือบทุกวันนะครับเกือบ 100% นะครับผมเราไปเริ่มคู่แรกวันนี้ทางฝั่งของลิเวอร์พูลเจอกับผีแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมีคนสนใจและถามคู่นี้เข้ามาเยอะมากๆนะครับผมอาจารย์มองคิดเห็นแล้วก็ดูรูปแบบคู่นี้เป็นยังไงนะครับผมอันดับแรกก่อน นะครับผมลิเวอร์พูลครับนะครับผมตอนนี้ฟอร์มสถานการณ์ต้องบอกว่าฟอร์มตกนะครับใช้คำนี้ก็ไม่เกินเลยครับนะครับหลังจากที่แพ้มา3นัดรวดก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงพักเบรกทีมชาติอันนี้พูดแบบตรงๆเลยนะครับผมลิเวอร์พูลแพ้มาตั้งแต่เกมเจอพาเลซนะครับผมก่อนหน้านั้นนะครับผมแล้วก็ไล่มาแพ้ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับในการแพ้กาลาตาซารายนะครับผมรวมไปถึงทางฝั่งของนะครับล่าสุดเอาแบบล่าสุดจริงๆเลยนะครับผมก็คือแพ้ทางฝั่งเชลซีในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับที่สตามฟอร์ดบริดจ์นะครับลิเวอร์พูลตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้อยู่จึงอยู่ที่2นะ นะครับยังอยู่ที่2นะครับโอเคเลยครับผมอาร์เซนอลเมื่อวานชนะฟูลแลมไปได้ 1-0 แบบผืดจัดเลยนะครับผมส่วนทางฝั่งผีแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมของรูเบนอาโมริมนะครับผมก็ต้องบอกแบบนี้ครับว่านะครับแมนยูนะครับผมเป็นทีมที่โอเคนะครับผมสถานการณ์ตอนนี้นะครับคือถ้าทำนัดเฉพาะ 3 นัดหลังสุดแมนยูชนะไป2นะครับผมแล้วก็แพ้ไป1นะครับแต่ถ้าเรามองว่าฤดูกาลนี้แมนยูเล่นในฐานะทีมเยือนก็ต้องพูดแบบตามตรงว่าแย่จริงๆนะครับผมฤดูกาลนี้แมนยูเล่นในฐานะทีมเยือนในพรีเมียร์ลีกนะครับต้องบอกว่าแมนยูยังไม่ชนะใครเลยนะครับผมเสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 2 ล่าสุดก็โดนเบรนท์ฟอร์ดไป 3-1 ก่อนหน้านั้นก็โดนแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป3-0นะครับผมลิเวอร์พูลเหนือกว่าจริงๆครับนะครับผมด้วยความที่ลิเวอร์พูลลงตัวกว่าหลายๆอย่างนะครับแต่ช่วงนี้ลิเวอร์พูลเขาฟอร์มตกนะครับผมด้วยการที่ทางฝั่งของกุนซือคนใหม่อย่างเนอร์สล็อตนะครับผมมีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นค่อนข้างเยอะนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการดึงผู้เล่นเข้ามาใหม่อันนี้อาจารย์ขออนุญาตลงลึกหน่อยนะครับผมเพราะว่าเราจะมองเห็นปัญหาของลิเวอร์พูลจริงๆนะครับผมส่วนแมนยูนะครับการเจอลิเวอร์พูลชั่วโมงนี้คือถามว่าไหวไหมเอาจริงๆอาจารย์ก็ยังมองว่ายังมีความไม่ไหวอยู่อันนี้พูดตรงๆนะครับผมเพราะแมนยูนะครับผมยังขาดเรื่องของความนะครับ consistent นะครับยังขาดเรื่องของความเสมอต้นเสมอปลายอยู่นะครับผมแล้วก็เรื่องของรูปแบบการเล่นความแผนการลงตัวหลายๆอย่างนะครับผมคือแมนยูก็ยังเป็นรองลิเวอร์พูลจริงๆอยู่อันนี้ถ้ามองแบบตามตรงนะครับผมสำหรับทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมซึ่งวันนี้ราคาที่เปิดมาต้องบอกว่า เปิดมาเป็นทางฝั่งลิเวอร์พูล8ในราคา 1 ลูกเป็นการจ่ายน้ำ98 จริงๆราคาแรกราคาเปิดมา 1 ลูกเป็นการจ่ายน้ำล้นนะครับแต่สูงต่ำกลับเปิดมาค่อนข้างสูงเปิดมาในราคา 3 ลูกควบ นะครับเปิด 3 ลูกควบนะครับสำหรับราคาสูงต่ำนะครับหน้าบอลสูงต่ำเปิดมามีระยะห่างชัดเจนคือต้องบอกก่อนนะว่าเกมนี้นะครับเป็นรูปแบบเกมที่เปิดแลกกันอย่างแน่นอนนะครับผมคือลิเวอร์พูลเขาเล่นในบ้านนะครับผมแล้วยิ่งเจอแมนยูแล้วก็ลิเวอร์พูลต้องการจุดเปลี่ยนก็คือโมเมนตัมในเกมวันนี้ถ้าวันนี้ลิเวอร์พูลไม่ชนะต้องบอกว่ามีส่งผลกระทบต่อจิตใจนักเตะลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนนะครับส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมคือวันนี้อาจารย์ก็มองว่าพวกเขาก็มาลึกๆว่าความหวังลึกๆก็อยากจะมาชนะลิเวอร์พูลแหละนะครับต่อให้เป็นเกมทีมเยือนแล้วลิเวอร์พูลก็ดูเหนือกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฟอร์มการเล่นโดยภาพรวมนะครับผมตั้งแต่เปิดฤดูกาลนะครับแต่แมนยูก็มีทีเด็ดเหมือนกันนะครับผมในการเล่นเกมโต้กลับนะครับผมคือวันนี้ลิเวอร์พูลมีโอกาสชนะมากกว่าจริงๆอันนี้จะนายยอมรับกับนะครับผมอ่ะเดี๋ยวจะนาไปดูเรื่องของทางฝั่งของนะครับแล้วตั้งแต่ก่อนนะครับวันนี้จะนามี 3 คู่นะครับดูทางฝั่งลิเวอร์พูลจะบ้านก่อนนี่ครับลิเวอร์พูลวันนี้ขาดทางฝั่งของอลิซงเบเกอร์นะครับผมวันนี้ขาดแน่นอนนะครับมามารัสวิลลี่นี่ครับผมก็ไปรับทีมใช้ทีมชาติจอร์เจียด้วยนะครับแล้วก็กลับมาแล้วนะครับรวมไปถึงทางฝั่งของฮูโกเอกิติเก้นะครับต้องรอเช็คความฟิตนะครับรวมไปถึงทางฝั่งของเฟเดริโกคิเอซ่า นะครับวันนี้หน้าเป้าเป็นอีซักนะครับผมแล้วก็แน่นอนนะครับคนที่ชอบยิงแมนยูที่สุดเลยนะครับผมเจอแมนยูทีไรคนนี้ต้องมี 1 ประตูเป็นอย่างต่ำก็คือโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับรวมไปถึงทางฝั่งทางซ้ายเป็นโคดี้กักโปโดมินิกโซบอตไลน์นะครับผมแรนกราเฟนแบกนะครับผมมาเลซิกแม็กอาลิสนะครับผมมาร์มิคอสเคอร์เคสนี่ก็วจีฟันไลโกนาเต้และคอนอร์แบรดลีย์นะครับผมก็วันนี้ลิเวอร์พูลก็จัดชุดผู้เล่นที่ต้องบอกว่าดีที่สุดแหละนะครับใช้คำนี้ได้นะครับสำหรับลิเวอร์พูลนะครับส่วนทางฝั่งผีแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมาในระบบ 3-4-2-1 นะครับขาดใครบ้างนะครับริซันโดมาติเนสนะครับแน่นอนคนนี้ขาดและแน่นอนก็คืออีกคนก็คือทางฝั่งของมัสราอุยต้องรอเช็คความฟิตบูโน่ลงไปเล่นตัวต่ำยืนคู่กับกรอสกาเซมิโร่เป็นตัววาเป็นตัวต่ำกว่าแต่บูโน่จะเป็นตัว direct นะครับผมหน้าคู่จะเป็นอาจนะครับขยับขึ้นมาจะเป็นกลางลุกคู่จะเป็นแบรดเอมเบโวนะครับจากทางฝั่งของเคเมรูนนะครับยืนคู่กับทางฝั่งมาร์เชียสกุนยาแล้วหน้าเป้าเป็นทางฝั่งของเบนจามินเชตโก้ช่วงหลังเชตโก้ก็เริ่มมีประตูเห็นอยู่นะครับสำหรับเบนจามินเชตโก้ศูนย์หน้านะครับผมก็มีดาโลมีอามัดนะครับผมคือวันนี้เอาจริงๆเลยนะครับผมเป็นเกมที่เปิดแลกกันสนุกนะอาจารย์มองแต่คือไม่การันตีเรื่องสกอร์นะแต่แน่นอนลิเวอร์พูลเขาชวนทะเลาะอยู่แล้วนะครับด้วยความที่เล่นในบ้านนะครับเจอแมนยูสถานการณ์กดดันนะครับลิเวอร์พูลกดดันก็จริงแต่พวกเขายังมีนักเตะที่จอมเก่าอย่างเวอร์จิลฟันไดค์อย่างโมเมดซาร่าที่นะครับรับศึกแบบนี้มาอย่างนานยาวนานแล้วนะครับต่อให้แพ้มาก็ถือว่านะครับกู้สถานการณ์กลับมาได้แล้ววันนี้เล่นที่แอนฟิลด์ถ้าวันนี้ไปที่แมนเชสเตอร์ถ้าไปเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับอาจารย์บอกว่าวันนี้ลิเวอร์พูลเหนื่อยกว่าปกเหนื่อยกว่าวันนี้อย่างแน่นอนแต่วันนี้มันเป็นที่แอนฟิลด์ลิเวอร์พูลเขาต้องการหาจุดเปลี่ยนนะครับและจุดเปลี่ยนนี้เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญถ้าเกิดเขาสามารถชนะศึกแดงเดือดได้นะครับผมโอเคแหละลิเวอร์พูลจะเป็นทีมที่ช่วงหลังฟอร์มการเล่นตกลงไปชัดเจนนะครับผมแต่คือก็ต้องยอมรับว่านะครับลิเวอร์พูลยังเหนือกว่าแมนยูจริงๆนะครับผมคือดูจากผลงานการเจอกันมานะครับลิเวอร์พูลก็เหนือกว่าในช่วงหลังล่าสุดที่แมนยูชนะลิเวอร์พูลก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อปี 2022 เลยนะครับผมชนะไป 2-1 นะครับผมคือภาพรวมเอาจริงๆลิเวอร์พูลดูเหนือกว่าเนี่ยอาจารย์พูดตรงๆนะครับผมแล้วก็มองว่ามีโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะชนะวันนี้ค่อนข้างที่จะสูงมากๆนะครับผมต่อให้หลายๆอย่างยังไม่ลงตัวแต่ลิเวอร์พูลเกมในบ้านความดุดันนะครับผมและความ aggressive มันมีมากกว่าราคา1ลูกนะครับชนะมอไปได้ นะครับราคา1ลูกไปได้นะครับสำหรับคู่นี้นะครับผมขออนุญาตมองไปทางฝั่งของหงแดงลิเวอร์พูลเลยครับผมวันนี้เป็นฟุตบอลคู่ที่1ครับ นะครับเป็นบอลคู่ที่1นะครับมองไปทางฝั่งลิเวอร์พูลนะครับมองไปฝั่งของลิเวอร์พูลอย่างที่บอกนะครับลิเวอร์พูลนี่คือยังด้วยลายอ่ะนะครับเกมในบ้านคือถ้าเป็นบ้านแมนยูจะทำไม่มองอยู่แล้วถ้าเป็นบ้านลิเวอร์พูลจะนำลิเวอร์พูลมาแน่ๆอย่างน้อยๆ1ลูก นะครับหรือถ้าวันนี้จริงๆเล่นราคาครึ่งควบได้นะจริงๆอาจารย์จดราคาครึ่งควบไว้แล้วก็ราคามันไหลอ่ะแต่วันนี้ถ้าไปครึ่งควบการันตีมี1ลูกแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้คู่ที่1นะครับไปต่อหงแดงลิเวอร์พูลนะครับวันนี้มีโมเบตซาร่าที่ชอบยิงแมนยูวันนี้พร้อมลงสนามลิเวอร์พูลมีแน่นอนการันตี1ลูกเป็นอย่างต่ำคู่ที่1ไปนะครับผมไปต่อคู่ที่2นะครับเราจะแตะเมื่อวาน3คู่นะครับผมคู่ที่2วันนี้เป็นคิวของคู่ไหนดีครับ ยังอยู่ในฟุตบอลทางฝั่งของไปยกไปลาลีกานิดเอ้ยไปทางฝั่งคู่นี้ก่อนดิไปคู่สเปอร์ก่อนวิลล่าน่าสนใจคู่นี้น่าสนใจนะครับต้องบอกว่านะครับวันนี้ทางฝั่งของนะครับสเปอร์เจอกับทางฝั่งของวิลล่านะครับล่าสุดที่สเปอร์ลงแข่งขันนะครับตอนนี้คือต้องบอกว่าสถานการณ์สเปอร์ถือว่าฤดูกาลนี้ทำได้สูงกว่ามาตรฐานนะครับตอนนี้อยู่ที่3นะครับตอนนี้แอสตันวิลล่าก็ต้องบอกว่าหลังจากที่เริ่มต้นมาได้ห่วยแตกมากๆแล้วก็วิลล่าก็เริ่มกลับมาแล้วพวกโอลิวัตกินนี่ครับพวกมอร์แกนโรเจอร์ก็เริ่มกลับมาเป็นมาทำประตูได้แล้วนะครับสำหรับวิลล่านะครับผมทางฝั่งของสเปอร์นะครับผมล่าสุดชนะทางฝั่งยูทองลีดยูไนเต็ดไป2-1นะครับผมจริงๆสเปอร์เป็นทีมที่ฤดูกาลนี้แพ้แค่เกมเดียวคือเกมที่แพ้บอร์นมัธนะครับผลงานอาจจะไม่ได้แบบมีเกมรุกนะครับเกมรับที่เสียง่ายๆนะครับแบบอย่างในยุคของเก้ปอสติโตกรูนะครับผมแต่สเปอร์ก็เป็นทีมที่ต้องบอกว่านะครับค่อนข้างรักษาแล้วก็เป็นทีมที่ฤดูกาลนี้ถือถ้าเรามองแบบเอาแบบภาพรวมจริงๆสเปอร์เป็นทีมที่ฤดูกาลนี้เกมรับค่อนข้างดีนะ ถ้าใครได้ดูผลงานในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับสเปอร์เกมรับถือว่าใช้ได้เลยนะครับเสียประตูค่อนข้างยากซึ่งถ้าไปยกไปเจอกับในยุคของอังเก้คือมันแตกต่างชัดเจนนะครับส่วนทางฝั่งวิลล่าของอูนาเอมิลี่นะครับผมคือต้องบอกว่าวันนี้มันเล่นบ้านสเปอร์แหละนะครับแล้วล่าสุดที่เจอกันมานะครับผมก็เป็นทางฝั่งวิลล่าชนะฤดูกาลที่แล้วเจอกันมา3ครั้งเลยนะครับในฟุตบอลถ้วยเอฟเอคัพอังกฤษด้วยนะครับเป็นสเปอร์ชนะ1นะครับแล้วก็วิลล่าชนะ2คือต้องบอกว่าเป็นบอลบ้านใครบ้านมันมากกว่านะครับสำหรับคู่นี้นะครับคือเกมวันนี้สเปอร์เหนือกว่านะครับอาจารย์มอสเปอร์ราคามันเปิดมาทำไมมันแรงจังนะครับค่อนข้างแปลกเรื่องของราคาอยู่พอสมควรเลยนะครับราคาสเปอร์ต่อแรงแอบแรงนะครับผมก็ต้องยอมรับเกมในบ้านสเปอร์แข็งแกร่งกว่าถ้าไปเทียบกับวิลล่าวิลล่ามันแรงช่วงปลายมากกว่านะมาแรงช่วงปลายสำหรับวิลล่าเกมล่าสุดที่วิลล่าลงเล่นก็ชนะทางฝั่งน้องใหม่อย่างเบอร์ลี่ไปนะครับในบ้านของตัวเองที่วิลล่าพาร์คนะครับผมสำหรับอุนาแอสตันวิลล่านะครับผมคือเกมวันนี้ถ้ามองจริงๆนะครับผมอาจารย์มองว่าสูสีอะ สูสีนะครับผมวิลล่าก็ถือว่าโอเคมาทีในช่วงหลังก็จริงอันนี้อาจารย์อยากให้ไปดูในเรื่องของทางฝั่งผู้เล่นมากกว่าว่าผู้เล่นใครพร้อมลงสนามบ้างอันนี้สำคัญนะครับไปดูผู้เล่นก่อนนะครับผู้เล่นนะครับโทมัสแฟรงค์ของสเปอร์นะครับจัดทัพมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับตัวบาดเจ็บจะเป็นทางฝั่งของโดมินิกโซรันกี้หน้าเป้านะครับผมทางฝั่งของเจมส์แมตติสันนะครับราดูรากูซินกองหลังตัวสำรองเดียนครูเชฟสกี้วันนี้ไม่พร้อมลงสนามนะครับผมอีฟบิซูมานะครับวันนี้ก็แน่นอนตัวตัดเกมเป็นเจ้าปอลินยานะครับผมยืนคู่กับเบนตันกูนะครับโมเมดคุรุตเป็นตัวทำเกมนะครับเทลเป็นหน้าเป้าชาวิซีมอนนะครับโอโดแบร์นะครับผมวันนี้หลังก็จะมีทางฝั่งเปโดโปโรนะครับอูโดกี้มิกกี้ฟันเดอร์เปนนะครับผมคริสเจนโรเมโรแล้วก็วิคาริโอนะครับผมส่วนทางฝั่งวิลล่าบ้าง วิลล่าของอูไนเอมิลี่ครับจัดทัพมา 4-2-3-1 นะครับวันนี้ก็แน่นอนตัวสำคัญก็จะมีพวกจอห์นแม็กกินนะครับจอห์นเนลมาเล่นนะครับผมทางฝั่งของโมแกนโรเจอร์นะครับผมโอลี่วัตกินนะครับผมทุมทางฝั่งของเกรนกามาร่านะครับผมมาทางฝั่งของลูกาดีนเปาตอเวสแอชลีคอนซ่านะครับผมมาร์ตี้แคสมัตเอลิมิโนมาติเนสนะครับสำหรับวิลล่าเกมนี้สูสีนะสูสีนะครับฤดูกาลที่แล้วเจอมาต้องบอกว่า สูสีมากนะครับเป็นบอลบ้านใครบ้านมันตัวนี้จะนามองว่าเป็นรูปแบบที่เป็นบอล3หน้า ออกได้ทุกหน้าอันนี้ต้องพูดแบบตรงๆราคาเป็นยังไงครับอาจารย์นะครับราคาเปิดมาเป็นสเปอร์แบกเล่นในบ้านนะครับราคาแรกเปิดมาราคาปอเป็นการจ่ายน้ำ8ปัจจุบันอยู่ที่ราคาครึ่งลูกเป็นการจ่ายน้ำล้นๆนะครับผมสำหรับราคานะครับผมคือ ต้องบอกว่าสเปอร์นะครับผมดูเหนือกว่านะครับจริงๆเกมในบ้าน นะครับวิลล่าเอาจริงๆถ้าเราลงลึกไปเรื่องของผลงานนะครับผมมันกลับมาในแค่ช่วงพักหลังนะครับแล้วพักหลังที่กลับมาที่เขาชนะวิลล่าเอาคนนี้เป็นแมนยูขออภัยวิลล่าที่ชนะมาจริงๆถ้าเราลงลึกไปมันเป็นฟุตบอลถ้วยทางฝั่งของยูโรปา ลีกมากกว่าชนะเฟนูร์ดชนะโบโลญญามานะครับแต่บอลในลีกเอาจริงๆถ้านับเฉพาะบอลในลีกนะครับผมคือเล่นในลีกเอาจริงถ้าไม่นับฟุตบอลถ้วยนะเดี๋ยววิลล่ายังไม่เท่าไหร่ยังมีหลุดแพ้ยังมีเสมอค่อนข้างบ่อยเสมอเอเวอร์ตันเนี่ยเสมอเบรนท์ฟอร์ดในฟุตบอลถ้วยฟุตบอลเสมอไปเสมอซันเดอร์แลนด์นะครับซันเดอร์แลนด์โดนใบแรงด้วยนะครับผมมีแพ้เบรนท์ฟอร์ด คือการมาเจอสเปอร์ที่ค่อนข้างเขี้ยวในยุคของโทมัสแฟรงค์นะครับอาจารย์มองว่าด้วยประสบการณ์นะครับโทมัสแฟรงค์ก็ไม่ได้เป็นรองอูไนเอมิลี่เหมือนกันนะครับผมในทางฝั่งของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับอาจารย์มองวันนี้จริงๆถ้าจะต้องเลือกสเปอร์ดีกว่านะ เลือกสเปอร์ดีกว่านะครับอาจารย์มองไปทางฝั่งของต่อท็อตแนมฮอตสเปอร์หรือไปสกอร์สูงอันนี้อาจารย์มั่นใจคล้ายๆคู่เมื่อวานเลยก็คือคู่ของที่แบบเบรนท์ฟอร์ดที่เป็นพาเลตเมื่อวานจำได้ไหมที่เจอกับทางฝั่งของบอลมัดเมื่อวานอาจารย์ให้2ทางนะอาจารย์ให้บอลมัดด้วยแล้วก็กินครึ่งแล้วก็ไปสูงแต่เราไปเน้นสูงคู่นี้อาจารย์ชอบสเปอร์นะชอบสเปอร์แต่เล่นในราคาปอได้ควรเล่นนะชอบสเปอร์กับชอบสูงจริงๆอาจารย์จดไว้สูงคู่นี้นะครับเพราะคือต้องบอกว่ารูปแบบเกมเป็นเกมเปิดแต่คือสเปอร์ในยุคของโทมัสแฟรงค์มันไม่ได้แบบนะครับแลกแบบในยุคของอังเก้นะครับแล้วก็วิลล่านะครับนักเตะหลายคนก็ไปรับใช้ทีมชาติเหมือนกันนะครับผมไม่จะเป็นโมแกนโรเจอร์เอยนะครับผมหลายคนนะครับผมก็เพราะฉะนั้นก็ขอหนีไปสเปอร์ดีกว่าไปต่อสเปอร์ในราคาปออย่างเร็วร้ายที่สุดก็แค่เสียครึ่งนะครับผมคู่ที่2วันนี้เราไปต่อ2คู่แล้วนะครับไปต่อคู่ที่3กันนะครับผมสำหรับคู่ที่3วันนี้เป็นคิวของค้างคาวน้อยเลบานเต้นะครับของจูเลียนเฟร์นันเดสนะครับวันนี้เปิดสนามซูดัตเดอบาเลนเซียรับมือกับราโยวาเยกาโนะนะครับผมคือต้องบอกว่าเกมวันนี้เอาจริงๆก่อนนะครับเลมเต้เขาเป็นน้องใหม่นะครับทุกท่านน่าจะพอรู้จักเกมในบ้านนะครับเป็นบอลที่สไตล์แบบกล้าได้กล้าเสียนี่คือเลบันเต้เลยต้องยกให้ไม่ได้คือฟุตบอลเกมรุกดีพวกเขาตั้งแต่อยู่ในลีกรองแล้วพวกเขาเป็นทีมที่ มีเกมรุกที่ค่อนข้างจัดจ้านนี่คือเลบันเต้นะครับส่วนราโยเป็นฟุตบอลที่อยู่ในลีกสูงสุดมากนะครับผมไม่ได้ตกชั้นมาเข้าคืออยู่ในลีกสูงสุดนี่แหละนะครับสำหรับราโยของอีโก้อีเปเรสนะครับแต่วันนี้จะขาดทางฝั่งของทักเตะอย่างทางฝั่งเซอร์จิโอคาเมโลนะครับซึ่งโดนใบแดงสำหรับราโยนะครับผมซึ่งต้องบอกก่อนว่าสถานการณ์ตอนนี้อันดับตอนนี้ใกล้เคียงกันมากๆนะครับราโยกับทางฝั่งของนะครับผม เรบันเต้แต่วันนี้ไปเล่นที่บ้านค้างคาวน้อยนะครับช่วงคู่นี้ต้องบอกว่าช่วงหลังเจอมาถ้าเกิดบทบาทในการเจอมามันเป็นบอลบ้านใครบ้านมันแล้วเลบันเต้เจอทีไรคือใส่กันยับตลอดเป็นฟุตบอลที่มีประตูเกิดขึ้นตลอดคือสังเกตแม้ลาลิก้าสเปนจะเปิดสูงต่ำมาไม่เยอะแต่คู่นี้เปิดมาค่อนข้างเยอะนะราคาแค่เสมอแต่สูงต่ำเกิดปรับกับเปิด2ลูกครึ่งนะทั้ง2ทีมไม่ได้เป็นทีมใหญ่นะไม่ได้เป็นทีมใหญ่นะครับผมคือวันนี้จะนำบอกว่ามีโอกาสออกสกอร์สูงค่อนข้างเยอะมากคู่นี้นะครับเป็นเกมที่เปิดแลกกันนะครับเลบันเต้เล่นในบ้านไม่ยอมอยู่แล้วนะครับสไตล์แล้วก็วิธีการเล่นของตัวเองของซืออย่างจูเลียนเฟรนันเดสนะครับแล้ววันนี้ผู้เล่นบาดเจ็บของทางฝั่งเลบันเต้ไม่มีเลยนะ ไม่มีเลยนะครับผมเนี่ยนะครับใช้ที่ของลาโยนะครับผมแล้วก็ของเลบันเต้ไม่มีตั้งแต่บาดเจ็บเลยแม้แต่คนเดียวนะครับผมแล้วมองว่าช่วงหลังเลบันเต้ช่วงหลังก็ถือว่านะครับผมไม่ได้ดูแย่ผลงานนะครับผมอาจจะมีแบบเป็นทีมก็คือเป็นบอลเลื่อนชั้นนะครับแต่มาสู้กับทีมที่อยู่ในลีกสูงสุดได้ดีมากๆนะครับกล้าได้กล้าเสียไม่มีมาแบบเล่นเกมรับแบบลึกแบบนะครับผมแบบทีมน้องใหม่ไม่ใช่เลบันเต้พวกเขาอยู่ในลีกสูงสุดมาอย่างยาวนานอยู่แล้วแค่ตกไปนะครับส่วนราโยก็เป็นบอลที่เน้นเกมรุกอยู่แล้ววันนี้เจอเลบันเต้และเกมเต้เป็นบอลที่มีเกมรับค่อนข้างเสียง่ายวันนี้จะนามองว่าสกอร์สูงตั้งแต่ครึ่งแรกได้เลยนะครับไปสกอร์สูง 2.5 นะครับในราคานี้เลยนะครับเต็มเกมนะครับเลบันเต้ค้างคาวน้อยเจอกับราโยบาเยกาโนะนะครับวันนี้เป็นฟุตบอลคู่ที่ 2 คู่ที่ 3 ขออภัยนะครับเดี๋ยวเราไปสรุป3คู่วันนี้มีอะไรบ้างไปฟังแบบพร้อมกันคู่แรกวันนี้ไปต่อหงแดงกันลิเวอร์พูลนะครับในราคา 0.75 คู่ที่ 2 ไปต่อสเปอร์ในราคา0ปปนะครับในราคา 0.25 นะครับผมไปต่อลิเวอร์พูลต่อสเปอร์แล้วก็ไปสกอร์สู่ค้างคาวน้อยเลบันเต้นะครับในการเจอกับราโยบาเยกาโนะนะครับ3คู่นะครับผมต่อลิเวอร์พูลครึ่งลูกต่อสเปอร์ปปไปสูงเลบันเต้ในราคา2ลูกครึ่งนะครับผมแล้วก็ฝากทุกท่านอย่าลืมกดทางฝั่งของ Subscribe กดติดตามช่องจนาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทางฝั่งของฟุตบอลไลฟ์สดนะครับผมก็จะลงคลิปให้ตลอดทุกๆวันเลยนะครับผมประมาณนี้เลยกันนะครับวันนี้วันที่ 19 ตุลาคมนะครับผม 2568 นะครับขออนุญาตกราบลาไว้เท่านี้อย่าลืมกด subscribe ติดตามนะครับช่องจนาด้วยวันนี้กราบลาเท่านี้ลุ้นฟุตบอลแดงเดือดให้สนุกฟุตบอลกลับมาแล้วไปกับยาวๆกันไปอยู่กันแบบยาวๆนะ นะครับวันนี้กราบลาเท่านี้สวัสดีครับ